สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปทำ diy รางน้ำทำมาจากท่อ pvc สามนิ้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ นี่ครับช่องนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรกว่า ครับเรามาทำกันเลยครับ ผมจะใช้ท่อสามนิ้วเอาสองเส้นครับ ก่อนอื่นก็ต้องตีเส้นก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราก็วัดอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่ง แล้วก็ตีเส้นสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ส่วนนี้เราจะตัดออกครับ เราใช้เครื่องเจียร์นะครับ ตัดออก ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดออก คือตัดทั้งสองเส้นเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ จากนั้นเราจะใช้เหล็ก ทำเป็นฉากเพื่อ เพื่อเป็นที่ยึดตัวท่อ นี่ครับเหล็กฉาก หลังจากที่เราเชื่อมก็จะได้ประมาณนี้ ทำทั้งหมดสิบอัน จากนั้นเราจะใช้ตัวยึดท่อ อันนี้เราจะตัด ออก ตัดปลายออก ข้างหนึ่ง แล้วเราก็จะยึดกับเหล็กฉาก เมื่อกี้ใช้สกรูยึดเลย ใช้สกรูยึดสองตัว ก็จะได้ประมาณนี้ ทำทุกอันเลยสิบอัน ก็เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปติดตั้ง ก็จะได้ประมาณนี้ ระยะห่างแต่ละตัวนั้นผมจะตั้งจะเว้นไว้ ห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร จากนั้นก็นำท่อที่เราผ่าแล้วเอามาใส่ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ต้องต่ออีกนิดหนึ่งประมาณเมตรกว่าๆปลายทั้งสองข้างเราจะใช้ฝาท่อปิด ทั้งสองข้างเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดส่วนนี้ออกนิดหนึ่ง แล้วก็ใช้เครื่องเจียร์นะครับตัด เวลาตัดมันต้องระวังหน่อยนะครับ เราต้องยึดให้มันแน่นๆ จากนั้นเราก็เอาฝามาปิดที่ปลายทั้งสองข้าง ทากาวแล้วก็ย้ำด้วยดอกริเวต แล้วก็จะยึดตัวที่ยึดท่ออันหนึ่งด้วย ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ต่อส่วนที่เหลือเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อท่อน้ำลงมา ก็เรียบร้อยประมาณนี้ครับ ส่วนงบประมาณที่ใช้ก็ประมาณพันกว่าๆ ก็ถูกกว่ารางน้ำสำเร็จรูปกว่าครึ่งเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ